สูตรลับโยน PDF ลงไป AI ตรวจภาษาให้ได้ทันที บอกได้ด้วยนะว่าหน้าไหนผิด บอกได้ด้วยนะว่าหน้าไหนต้องแก้ จริง ๆ มันก็ไม่ได้ลับหรอกครับ น้องเพิ่งโยนโจทย์มาเมื่อกี้เลยบอกว่า พี่แม็กมีวิธีไหนที่เราสามารถ read ไฟล์ PDF ได้หลาย ๆ หน้าไหมทำไม่เป็นเหมือนกันก็เลยลองเนาะ Custom GPT ตัวหนึ่งที่ชอบมาก ๆ ชื่อว่า GPT Prompt Fixer เนาะผมพิมพ์ไปเลยครับแบบที่ผมอยากได้ คุณเป็นนักเช็คภาษามือโปรเราจะโยนไฟล์ PDF ขนาดยาวให้ คุณต้องทำตามขั้นตอนดังนี้นะ เช็คแกรมมาและคำผิดแต่ละหน้า ถ้าหน้าไหนผิด อธิบายว่าผิดตรงไหน จุดไหนหน้าไหน ควรแก้ด้วยคำว่าอะไร ในหนึ่งหน้าอาจจะมีหลายจุด และมีภาษาไทยและภาษาอังกฤษผสมกันก็ได้ เขาก็ให้ prompt มาแบบนี้เลยครับ ซึ่งผมอยากได้ภาษาอังกฤษ ผมก็บอกว่าช่วยเปลี่ยนภาษาอังกฤษให้หน่อย อ่ะเขาออกมาเป็นแบบนี้แล้ว ผมก็ก๊อปไปเลยครับ ผมก๊อปไปเสร็จ สิ่งที่ผมทำผมก็ส่งไปเลย อ่ะ ส่งไปเสร็จมันบอกว่าขอไฟล์ PDF หน่อย ผมก็โยนไฟล์ PDF ไปครับ โอเค หลังจากนั้นมาดูกันว่ามันแม่นมากน้อยแค่ไหนเนาะ เพจที่ 1 ไม่มีอะไรผิดนะครับ เพจที่ 2 ครับ เขาบอกว่า is expertise ผิดควรเป็น is an expert จริงๆ ไฟล์นี้จริง ๆ แปลมาจากภาษาไทยเนาะ มันอาจจะมีการใช้คำผิดพลาดนิดนึง ซึ่งตรงไหมน่าสนใจ เจอหนึ่งจุดแล้วนะครับ อันที่ 2 since 2016 by a group of young generation have เขาบอกว่าให้มีคอมมาด้วย since 2016 a group of young generation ตึ๊ดๆๆๆเอออันนี้เขาบอกเหตุผลมาด้วยเนาะ หรือตรงนี้ครับ learning and resource development by technology เขาบอกเป็น through technology ตรงนี้เนาะอ๋อน่าสนใจ น่าสนใจ จริงๆต้องเป็น human resource development เนาะ มันผิดนิดนึงนะครับ อ่ะ อันนี้เช่นกันนะครับ เขาบอกว่า our board game distinguished from another ต้องถูกเปลี่ยน เขาเขียนว่า should be เลยเนาะ เป็น is distinguished เติม ed นะครับ from others เนี่ยครับ ผมก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะทำได้จริงไหม สรุปมันทำได้จริงเนาะ ด้วย logic ของ ChatGPT มันตรวจได้อยู่แล้วเนาะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันระบุหน้าได้ไหม สรุปมันทำได้นะครับ พอมันทำได้เราก็รู้เลยว่าเราจะแก้หน้าไหนที่จุดไหน ยังไม่ได้ลอง test ประโยคที่มีภาษาไทยคู่ไปด้วยแต่คิดว่าทำได้เช่นเดียวกัน ใครสนใจ cap screen แล้วก๊อป prompt นี้ไปใช้ได้ครับ กับ prompt สั่งงาน AI ให้พิสูจน์อักษรผ่าน PDF ให้เรา บางเรื่องในยุค AI นี่มันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นจริงนะครับ